Ultimaker Method X L ปริ้นชิ้นงานใหญ่ขึ้น คุณภาพแข็งแรง หลากหลายตามความต้องการ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางบริษัท applicad จำกัดมหาชนของเราค่ะ ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย Ultimaker แบรนด์ ทรี ดี Printer แบบตั้งโต๊ะนะคะ โดยตอนนี้ค่ะทาง makerbot ได้ควบรวมกับ Ultimaker แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจึงมีทางเลือกที่มากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะเรานะคะมี Product ทรี ดี Printer ในระดับกึ่งอุตสาหกรรมที่มีความหลากหลายให้ท่านได้เลือกมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่น Method นะคะ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงของชิ้นงาน หรือจะเป็นในส่วนของรุ่น S Series ที่ชูโรงด้วยความหลากหลายของ Material ค่ะ โดย Ultimaker Method X L นะคะ เป็น ทรี ดี Printer ในระดับกึ่งอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยี FDM ค่ะ เหมาะกับงาน prototype นะคะ ไปจนถึง Tooling Jig Fixture ค่ะ มี build size ที่ใหญ่นะคะ ขนาด สามร้อยห้าคูณสามร้อยห้าคูณสามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการปริ้นชิ้นงานใหญ่จึงไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ กับไฮไลท์ของเครื่องนี้นะคะ นั่นก็คือในส่วนของ Heat Plate ค่ะ ที่ทำอุณหภูมิได้ถึง หนึ่งร้อยห้า องศาเซลเซียส รวมไปถึงนะคะ Heat Chamber ที่ช่วยหมุนเวียนความร้อนระหว่างการปริ้นนะคะทำให้ layer ที่ปริ้นมีความแข็งแรง และชิ้นงานมีขนาดที่เป๊ะค่ะ แถมรองรับวัสดุการพิมพ์ที่หลากหลาย พร้อม support ชนิดละลายน้ำได้นะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ และโครงสร้างเครื่องที่เป็นโลหะนะคะทำให้ได้ชิ้นงานคุณภาพในระดับกึ่งอุตสาหกรรม ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายค่ะ ในเรื่องของการใช้งานก็หายห่วงค่ะ เพราะ Ultimaker Method X L มีกรองอากาศภายในเครื่อง ที่ช่วยกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ เราจึงสามารถทำงานร่วมกับเครื่องได้อย่างไร้กังวลเรื่องมลภาวะค่ะ เรามาดูในส่วนของชิ้นงานจากเครื่อง Ultimaker Method X L เครื่องนี้กันบ้างเลยดีกว่านะคะ โดยชิ้นงานชิ้นนี้นะคะจะเป็นวัสดุ ABS ค่ะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าชิ้นงานค่ะมีผิวสวยนะคะ เรียบเนียนรวมถึงมีคุณภาพที่แข็งแรงค่ะ โดยตัวนี้นะคะมีขนาดเท่า build size นะคะคือ สามร้อยห้าคูณสามร้อยห้า ค่ะ ในส่วนของความสูงก็คือสามารถสูงกว่านี้ได้อีกนะคะ ถึง สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนั่นเองค่ะ และในส่วนของ สาม ชิ้นนี้นะคะ ที่เป็นไนลอน carbon fiber ค่ะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะมีน้ำหนักที่เบานะคะ และโดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงตกไม่แตกนั่นเองนะคะ และถ้าหากทุกท่านนะคะอยากมาสัมผัสชิ้นงานจริงแบบนี้นะคะ รวมถึงมาสัมผัสกับเครื่องจริงค่ะ ก็สามารถนะคะมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ ที่ เอ ไอ ซี นะคะ applicad Innovation Center ค่ะ เรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะคอยต้อนรับและให้คำแนะนำกับทุกท่านค่ะ หรือสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า หก แปด เจ็ด หนึ่ง และทุกช่องทางของ applicad เลยนะคะ